สามสิบ วิธีเลิกทนและออกจากชีวิตที่คุณไม่ต้องการ สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่หนึ่ง ยอมรับว่าชีวิตในตอนนี้มันไม่ตอบโจทย์ คุณเคยถามตัวเองไหมคะว่านี่ใช่ชีวิตที่ฉันต้องการจริงๆหรือเปล่า หรือบางทีคุณอาจจะแอบรู้คำตอบอยู่แล้ว แต่คุณก็เลือกที่จะเมินเฉย บอกกับตัวเองว่า เออก็พอไหวอะ ทั้งที่ในใจมันไม่ได้ไหวเลย การยอมรับว่าชีวิตที่เป็นอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่ อาจจะเป็นเรื่องที่เจ็บปวด แต่รู้ไหมคะ นั่นคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมรับ คุณก็จะไม่มีวันก้าวไปข้างหน้า คุณก็จะติดอยู่ในวงจรเดิมๆ กับงานที่ทำให้คุณหมดพลัง ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว หรือว่าสถานการณ์ที่คุณแค่อยู่ไปวันๆ จำไว้นะคะว่าการยอมรับว่ามันไม่ใช่ ไม่ได้ทำให้คุณดูอ่อนแอ แต่มันแสดงให้เห็นว่าคุณกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับความจริง และกล้าพอที่จะเริ่มต้นใหม่ ฉะนั้นจงถามตัวเองนะคะว่าฉันต้องการอะไรในชีวิต ถ้าเกิดว่าฉันไม่เปลี่ยนตอนนี้ ฉันจะต้องทนแบบนี้ไปอีกกี่เดือนกี่ปี จำไว้นะคะว่าชีวิตเป็นของคุณ อย่าปล่อยให้ความกลัว ความกังวล ความลังเล หรือว่าความเคยชิน มากำหนดเส้นทางของคุณ หากชีวิตคุณตอนนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ ก็ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากการยอมรับ แล้วคุณล่ะคะ พร้อมที่จะยอมรับเพื่อเริ่มต้นใหม่แล้วหรือยัง ข้อสอง เลิกหลอกตัวเองว่ามันโอเค คุณเคยพูดกับตัวเองไหมคะว่ามันก็พอไหวนะ หรือว่าชีวิตตอนนี้ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ลึกๆแล้วค่ะ คุณรู้ดีว่ามันไม่โอเคเลย การหลอกตัวเองด้วยคำว่าเออก็พอไหวนะ มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้น มันแค่ผลักปัญหาออกไปอีกวัน แล้วก็ทำให้คุณติดอยู่กับความสบายใจแบบจอมปลอม ชีวิตที่แบบพอไหวพอไปได้มันคือหลุมพราง ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ขรุขระและก็ลื่น คุณรู้ว่ามันอันตรายนะ แต่คุณยังบอกตัวเองว่าก็ยังเดินได้อยู่ คุณไม่เปลี่ยนเส้นทางเพราะคุณคิดว่ามันไม่จำเป็น จนกระทั่งคุณสะดุดล้ม นั่นแหละคือผลลัพธ์ของการบอกตัวเองว่าเออก็พอไหวอะก็พอได้ การอยู่ในชีวิตที่ก็โอเคอะแต่ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข มันเหมือนกับการยืนอยู่ในน้ำที่เย็นเยือก คุณอาจจะยังทนได้ แต่มันจะทำให้คุณอ่อนล้า และก็ไม่มีพลังที่จะก้าวไปไหน หยุดคำว่าพอไหวนะคะ ก่อนที่จะสายเกินไป คำว่าก็พอไหวอ่ะ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น มันแค่ทำให้คุณติดอยู่ในที่เดิม แต่ถ้าคุณยอมรับว่ามันไม่ไหวแล้ว แล้วก็เลือกที่จะเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะเจอชีวิตที่ดีกว่าที่คุณเคยคิดไว้ก็ได้ ฉะนั้นจงถามตัวเองนะคะว่า คุณโอเคจริงหรือเปล่ากับการทำงานที่ไม่ได้มีความสุข เพียงเพราะว่ามันมั่นคง คุณพอใจจริงไหมกับความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว คุณอยากจะอยู่ในสภาพนี้ไปอีกนานแค่ไหน เลิกหลอกตัวเองนะคะ เพื่อเริ่มต้นชีวิตที่ดีกว่า ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจกับงาน ความสัมพันธ์ หรือว่าชีวิตในตอนนี้ ก็จงยอมรับว่ามันไม่โอเค ความรู้สึกไม่พอใจ คือสัญญาณที่บอกว่าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลง อย่าเพิกเฉยต่อมันค่ะ ชีวิตที่ดีไม่ใช่แค่การอยู่รอด หรือว่าแค่พอไหว แต่มันคือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและก็เติมเต็ม คุณมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อย่าหลอกตัวเองนะคะ จำไว้ว่าคำว่าแค่พอไหว มันไม่ใช่เป้าหมายชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังหลอกตัวเอง ชีวิตของคุณก็ไม่มีวันก้าวหน้าไปไหน แต่ถ้าคุณกล้ายอมรับ แล้วก็ลงมือเปลี่ยนแปลง คุณจะได้เจอชีวิตที่คุณคู่ควร ข้อสาม มองหาสิ่งที่คุณอยากได้จากชีวิต ลองถามตัวเองง่ายๆนะคะว่า ฉันอยากได้อะไรจากชีวิตนี้ คำถามนี้ฟังดูเหมือนจะง่าย แต่คุณอาจจะต้องใช้เวลาทบทวนอย่างจริงจัง เพราะบางครั้งเราก็ปล่อยชีวิตให้ไหลไปเรื่อยๆ จนลืมถามว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันใช่สิ่งที่เราต้องการจริงหรือเปล่า ชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายก็เหมือนเรือที่ลอยไปตามกระแส ลองนึกภาพว่าคุณเป็นเรือที่ลอยอยู่ในทะเลที่กว้างไกล ไม่มีเข็มทิศ ไม่มีเป้าหมาย คุณอาจจะลอยไปเรื่อยๆ แต่คุณไม่มีทางรู้ว่าคุณจะไปถึงฝั่งหรือเปล่า การไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิต ก็เหมือนกับการปล่อยให้ชีวิตลอยเคว้งไปเรื่อย แต่เมื่อคุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองนะคะว่าฉันอยากได้อะไร มันเหมือนกับการเริ่มต้นตั้งเข็มทิศให้ชีวิตใหม่ คุณจะรู้ว่าคุณควรที่จะล่องเรือไปทางไหน แม้ว่าคลื่นลมจะหนักหนาแค่ไหนก็ตาม คุณก็มีทิศทาง แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่แน่ใจว่าคุณอยากจะได้อะไรในชีวิต ก็ลองจากคำถามเหล่านี้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีข้อจำกัดในชีวิต ฉันอยากจะทำอะไร อะไรทำให้ฉันมีความสุขจริงๆ ฉันอยากจะให้ชีวิตของฉันดูเป็นยังไงในอีกห้าปีข้างหน้า การตอบคำถามเหล่านี้ไม่จำเป็นต้อง perfect แค่คุณซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้วก็ลองจินตนาการถึงชีวิตในฝัน ข้อสี่ วางแผนเพื่อออกจากจุดเดิม การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นเรื่องของการวางแผนและก็ลงมือทำ ถ้าคุณรู้ว่าชีวิตที่เป็นอยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องไม่ปล่อยให้ตัวเองติดอยู่ในจุดเดิมโดยไม่มีแผนนะคะ คุณจะต้องลงมือวางแผนอย่างจริงจัง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ ไม่มีแผนเท่ากับไม่มีทางออก ลองจินตนาการดูนะคะว่าคุณกำลังอยู่ในห้องที่ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีประตู คุณอยากจะออกไปแต่ก็ไม่รู้ว่าควรทำยังไง คุณอาจจะรู้สึกเคว้งคว้าง ไม่มั่นใจว่าจะเริ่มต้นที่ตรงไหน การเปลี่ยนแปลงชีวิตก็เหมือนกันค่ะ ถ้าคุณไม่มีแผน ไม่มีเป้าหมาย คุณก็เหมือนคนที่ติดอยู่ในห้องนั้น คำถามก็คือว่า ถ้าคุณอยากจะออกจากจุดเดิม คุณต้องทำอะไรก่อน ถ้าคุณอยากจะไปถึงเป้าหมาย คุณต้องเดินไปทางไหน คำตอบก็คือ การวางแผนนั่นเอง เพราะแผนจะเป็นเหมือนกับเข็มทิศนำทางที่ทำให้คุณรู้ว่า คุณควรก้าวไปทางไหน และควรทำอะไรก่อนหลัง ข้อ ห้า หยุดคิดว่าฉันยังไม่พร้อม คุณเคยรออะไรสักอย่างจนรู้สึกว่ามันไม่มีวันเกิดขึ้นบ้างไหมคะ คำว่าฉันยังไม่พร้อมเป็นคำที่คนส่วนใหญ่ใช้เพื่อหยุดตัวเองไม่ให้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะเราคิดว่าทุกอย่างจะต้อง perfect สมบูรณ์ก่อน เราถึงจะกล้าลงมือทำ แต่ในชีวิตจริงไม่มีใครพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวอย่างง่ายๆเลยลองนึกถึงตอนที่คุณหัดขี่จักรยาน คุณไม่พร้อมอย่างแน่นอนตอนที่จับแฮนด์ครั้งแรก แต่คุณก็ขึ้นไปปั่น และใช่ค่ะ คุณล้ม แต่ถ้าคุณรอจนพร้อม คุณก็อาจจะไม่มีวันได้ขี่จักรยานเลย ฉะนั้นจงเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ แม้ว่าคุณอาจจะยังไม่มั่นใจ อย่ากังวลว่ามันจะ perfect เพราะความ perfect จะมาจากการฝึกฝน ไม่ใช่การรอ จงจำไว้นะคะว่าความพร้อมเกิดขึ้นระหว่างทาง ไม่ใช่ก่อนเริ่มต้น จงลงมือทำตอนนี้แล้วคุณจะพบว่าคุณมีศักยภาพมากกว่าที่คุณคิด ข้อ หก เลิกกลัวความล้มเหลว แล้วถ้าเกิดว่าฉันล้มเหลวล่ะจะเป็นยังไง อาจจะเป็นคำถามที่หลายคนคิดก่อนลงมือทำ ความกลัวแบบนี้อาจจะทำให้คุณหยุดเดินทั้งที่จริงๆแล้ว ความล้มเหลวมันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือครูที่ดีที่สุด อย่างนักประดิษฐ์คนหนึ่งนะคะ ที่เขาพยายามที่จะสร้างหลอดไฟ เขาล้มเหลวถึง หนึ่งพัน ครั้งก่อนที่จะประสบความสำเร็จ แต่เขาก็ไม่เคยมองว่าตัวเองล้มเหลว เขาพูดว่าฉันแค่พบ หนึ่งพัน วิธีที่ไม่ work และนั่นแหละคือเหตุผลที่โลกของเรามีแสงสว่างใช้อย่างทุกวันนี้ จงคิดใหม่นะคะ จงคิดว่าความล้มเหลวคือบทเรียนที่ช่วยให้คุณเก่งขึ้น ทุกครั้งที่ล้มคือโอกาสที่คุณได้เรียนรู้และก็ปรับปรุง จงอย่ากลัวการล้มเหลว กลัวแค่ว่าคุณจะไม่พยายาม เพราะทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นมา หลังจากที่คุณล้มนั้น คุณก็จะเข้าใกล้เป้าหมายได้มากยิ่งขึ้น ข้อ เจ็ด ตัดสินใจเดินออกจาก comfort zone comfort zone มันอาจจะฟังดูปลอดภัยใช่ไหมคะ แต่มันคือกับดักที่ทำให้คุณไม่ไปไหน การอยู่ในพื้นที่ที่คุณคุ้นเคยอาจจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเติบโต คุณจะต้องกล้าก้าวออกไป ข้อ แปด เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเหมือนกับการเอาความสุขไปฝากไว้ในมือคนอื่น คุณอาจจะเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จเร็วกว่า มีบ้านหลังใหญ่กว่า หรือว่าชีวิตดูดีกว่า แต่สิ่งที่คุณไม่เห็นก็คือเบื้องหลังของเขา บางคนอาจจะซื้อรถหรูด้วยการกู้เงินจนเป็นหนี้ แต่คุณเห็นแค่รถของเขา แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับตัวเอง ทั้งที่ชีวิตของคุณอาจจะมั่นคงกว่าด้วยซ้ำ จงเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองในอดีต ดูว่าคุณพัฒนามาไกลแค่ไหน จงโฟกัสที่เป้าหมายของคุณ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร แค่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวคุณเองก็พอแล้วนะคะ ข้อ เก้า สร้างความมั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่คุณจะต้องสร้างมันขึ้นมาจากการลงมือทำ และก็พิสูจน์ตัวเองทีละเล็กทีละน้อย ลองทำสิ่งใหม่ๆที่คุณคิดว่าทำไม่ได้ อย่างเช่นการเรียนภาษาใหม่ หรือว่าออกไปพูดในกลุ่ม ฉลองทุกความสำเร็จเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นการตื่นเช้าได้ตรงเวลา หรือว่าการทำงานเสร็จตามเป้าหมาย ทุกครั้งที่คุณก้าวข้ามความกลัวเล็กๆได้ คุณก็จะสร้างความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น ความมั่นใจคือพลังที่ผลักดันให้คุณกล้าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้น ข้อ สิบ ลงทุนในตัวเอง ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ คุณจะต้องเริ่มต้นด้วยการลงทุนในทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของคุณ นั่นก็คือตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของคุณ อย่างเช่นการตลาดออนไลน์ หรือว่าการจัดการการเงิน อ่านหนังสือดีๆก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันช่วยเพิ่มมุมมองใหม่ๆได้ อย่างเช่น หนังสือพัฒนาตัวเอง หรือว่าอ่านหนังสือเกี่ยวกับความสำเร็จก็ได้นะคะ หรืออาจจะเข้าคอร์สอบรมสัมมนาที่ช่วยเพิ่มโอกาสในอาชีพ หรือว่าในเรื่องส่วนตัวก็เป็นได้ จำไว้นะคะว่าทุกบาททุกนาทีที่คุณลงทุนในตัวเอง มันจะคืนกลับมาหาคุณในรูปแบบของโอกาส ความรู้ และก็ความสำเร็จที่มากกว่าเดิม ข้อ สิบเอ็ด ปล่อยวางจากอดีต อดีตเป็นเหมือนเงาที่ตามหลอกหลอนเรา ไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหน หรือว่าพยายามเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ มันก็จะโผล่มาเตือนคุณถึงสิ่งที่ผิดพลาด สิ่งที่ล้มเหลว หรือว่าสิ่งที่คุณเสียดาย แต่ความจริงคือคุณไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้ ต่อให้ย้อนเวลาได้นะคะ คุณก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ สิ่งเดียวที่คุณทำได้ก็คือปล่อยวาง ทำไมต้องปล่อยวาง ก็เพราะว่าการเกาะเกี่ยวอดีตเอาไว้ จะทำให้คุณไม่มีพลังสำหรับอนาคต ลองนึกดูนะคะว่าคุณกำลังถือกระเป๋าที่เต็มไปด้วยหินหนักๆ คุณจะไม่มีแรงเดินไปข้างหน้า แต่ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยหินเหล่านั้น คุณจะเบาและก็เดินต่อง่ายมากยิ่งขึ้น จงยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตไม่ได้กำหนดตัวตนของคุณในปัจจุบัน จงมองความผิดพลาดเป็นบทเรียนไม่ใช่คำพิพากษา โฟกัสที่สิ่งที่คุณทำได้ในตอนนี้ และสิ่งที่คุณอยากจะให้เกิดขึ้นในอนาคต อดีตคือบทเรียนที่คุณเรียนรู้ แต่ปัจจุบันคือสิ่งที่คุณกำลังสร้าง อย่าปล่อยให้เงาของอดีตมาขโมยแสงสว่างจากวันพรุ่งนี้ ข้อ สิบสอง จงเลือกคนรอบตัวอย่างระมัดระวัง มีคนเคยพูดไว้นะคะว่า คุณคือผลรวมของคนห้าคนที่คุณใช้เวลาร่วมด้วยมากที่สุด ลองถามตัวเองว่าคนรอบตัวคุณเป็นใคร พวกเขา support ความฝันของคุณไหม หรือว่าพวกเขาคือคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีทางทำอะไรสำเร็จ ทำไมคนรอบตัวถึงสำคัญ ก็คือคนรอบตัวนะคะ มีผลกับพลังและก็ความคิดของคุณเป็นอย่างมาก ถ้าคุณอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ลบ คุณก็จะซึมซับความคิดแบบนั้น แล้วก็ติดอยู่ในวงจรเดิมๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับคนที่ผลักดันคุณ เชื่อในตัวคุณ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ คุณก็จะมีพลังในการเดินหน้ามากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยากบินสูง คุณก็ต้องอยู่กับคนที่บินได้ ไม่ใช่คนที่ยึดติดกับพื้น ข้อ สิบสาม มองทุกปัญหาเป็นความท้าทาย ปัญหากับความท้าทายต่างกันยังไง คำว่าปัญหานะคะ ฟังดูอาจจะเหมือนสิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยง มันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันหนักหนาและก็เต็มไปด้วยอุปสรรค แต่คำว่าความท้าทายหมายถึง สิ่งที่คุณจะต้องเผชิญเพื่อพัฒนาและก็ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง คือแทนที่จะถามว่าทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน ลองถามว่าฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง หรือว่าฉันจะใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตัวเองได้ยังไง ปัญหาคือบททดสอบที่ทำให้คุณแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น อย่ามองมันเป็นศัตรู แต่มองว่ามันคือโอกาสที่จะแสดงศักยภาพของคุณ ข้อ สิบสี่ ตั้งเป้าหมายระยะสั้น การตั้งเป้าหมายไม่จำเป็นต้องใหญ่โตเสมอไปนะคะ หลายคนมักจะรู้สึกท้อเมื่อเป้าหมายของพวกเขาดูไกลเกินเอื้อม แต่รู้ไหมคะ เป้าหมายใหญ่ทุกอย่างเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆเสมอเลยค่ะ เป้าหมายเล็กๆอาจจะดูเหมือนไม่สำคัญในตอนแรก แต่เมื่อคุณทำอย่างต่อเนื่อง มันก็จะสะสมกลายเป็นความสำเร็จที่คุณภาคภูมิใจได้ ข้อ สิบห้า เรียนรู้จากความผิดพลาด ความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องน่ากลัวค่ะ แต่มันคือครูที่ดีที่สุดในชีวิต บางครั้งสิ่งที่คุณล้มเหลวในวันนี้ อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณสำเร็จในวันพรุ่งนี้ก็เป็นได้นะคะ จงมองความผิดพลาดว่ามันคือโอกาสให้คุณได้รู้ว่าสิ่งใดไม่ work การทำผิดช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและก็สถานการณ์ได้มากยิ่งขึ้น อย่ากลัวการทำผิดเพราะว่าคนที่ไม่เคยพลาด คือคนที่ไม่เคย จงพยายามลองถามตัวเองนะคะว่าฉันได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้นบ้าง แล้วก็ใช้มันเป็นเชื้อเพลิงในการก้าวต่อไป ข้อ สิบหก สร้างนิสัยใหม่ที่ดีต่อชีวิต ชีวิตที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นจากการตัดสินใจเพียงครั้งเดียวนะคะ แต่มันเกิดจากนิสัยเล็กๆที่คุณทำซ้ำทุกวัน การสร้างนิสัยใหม่อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่คุณรู้ไหมคะว่ามันคือพื้นฐานสำคัญที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเตียง อาจจะฟังดูง่ายใช่ไหมคะ แต่การจัดเตียงเป็นกิจกรรมเล็กๆที่ทำให้คุณเริ่มต้นวันด้วยความสำเร็จได้ หรือว่าอาจจะเป็นการจดเป้าหมายก็ได้ค่ะ เขียนสิ่งที่คุณอยากทำในวันนี้ ไม่ต้องเยอะนะคะ แค่ สองถึงสาม ข้อ แล้วก็ลงมือทำให้สำเร็จ ชีวิตที่เปลี่ยนไม่ได้เริ่มจากการก้าวกระโดด แต่มันเริ่มต้นจากนิสัยเล็กๆที่คุณทำอย่างต่อเนื่อง ข้อ สิบเจ็ด ใช้เวลาอย่างมีคุณค่า เวลาถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่านะคะ เพราะว่ามันคือทรัพยากรเดียวที่เราไม่สามารถซื้อกลับมาได้ ทุกนาทีที่ผ่านไปมันคือโอกาสที่คุณใช้หรือว่าเสียไปนั่นเอง จำไว้นะคะว่าทุกนาทีที่คุณใช้คือการลงทุนในอนาคตของคุณเอง อย่าเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ได้ทำให้คุณเติบโต ข้อ สิบแปด หยุดผัดวันประกันพรุ่ง คำว่าเดี๋ยวค่อยทำคือคำพูดที่ทำลายความฝันของคนมานับไม่ถ้วนแล้วนะคะ การผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณง่ายมากยิ่งขึ้น แต่มันทำให้คุณเสียโอกาสและก็พลังงานที่คุณมี แล้วทำไมเราต้องผัดวันประกันพรุ่ง บางคนอาจจะเพราะว่ากลัวความยากของงาน หรือเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน และวิธีหยุดในการผัดวันประกันพรุ่งนะคะ ก็คือการแบ่งงานให้ง่าย ถ้าคุณต้องการเขียนโปรเจกต์ใหญ่ ก็ลองเริ่มจากเขียนหัวข้อย่อยๆ หรืออาจจะใช้เทคนิค ห้า นาทีก็ได้ค่ะ บอกตัวเองว่าจะทำสิ่งนี้แค่ ห้า นาที เพราะว่าเมื่อคุณทำไปเรื่อยๆ คุณก็มักจะทำต่อไปเองค่ะ ข้อ สิบเก้า กล้าที่จะปฏิเสธ คำว่าไม่คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะช่วยปกป้องคุณจากสิ่งที่ไม่เหมาะสม และก็ทำให้คุณเสียเวลา คนส่วนใหญ่มักกลัวที่จะพูดว่าไม่ เพราะกลัวคนอื่นไม่พอใจ แต่รู้ไหมคะ ทุกครั้งที่คุณบอกว่าไม่ กับสิ่งที่ไม่ได้สำคัญ คุณกำลังบอกใช่กับสิ่งที่สำคัญจริงๆ อย่ารู้สึกผิดที่จะบอกว่าไม่ ถ้ามันไม่เหมาะสมกับเป้าหมายของคุณ ลองพูดอย่างนิ่มนวล อย่างเช่น ขอโทษนะ คือฉันยังไม่สะดวกตอนนี้ ทุกครั้งที่คุณกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่สำคัญ คุณก็จะมีพื้นที่ให้สิ่งที่สำคัญจริงๆ ข้อ ยี่สิบ ฝึกมองโลกในแง่ดี โลกนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องดีหรือว่าเรื่องร้าย สิ่งที่สำคัญก็คือคุณเลือกที่จะมองมันยังไง การมองโลกในแง่ดีไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่มันคือการหาความหวังและก็โอกาสในทุกสถานการณ์ วิธีฝึกมองโลกในแง่ดีก็อาจจะเป็นการขอบคุณสิ่งเล็กๆในชีวิตนะคะ อย่างเช่น การได้ดื่มกาแฟในตอนเช้าที่เราชอบ หรือว่าการได้สูดอากาศบริสุทธิ์ที่สดใสในทุกๆวัน เมื่อเจอปัญหาก็ลองถามตัวเองว่าฉันได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้บ้าง การมองโลกในแง่ดีไม่ได้เปลี่ยนความจริง แต่มันเปลี่ยนวิธีที่คุณเผชิญหน้ากับมัน เพราะโลกนี้เป็นไปในแบบที่คุณจะมอง ข้อ ยี่สิบเอ็ด จงออกห่างจากสิ่งที่ทำให้คุณไม่มีความสุข ชีวิตนี้สั้นเกินกว่าจะทนอยู่กับสิ่งที่ทำให้คุณไม่มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำให้คุณหมดไฟ ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง หรือว่าสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยพลังลบ การเลือกอยู่ในสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์คุณ ไม่เพียงแต่ทำให้คุณไม่มีความสุข แต่ยังขโมยพลังและก็โอกาสในการเติบโตไปจากคุณด้วย และเหตุผลที่เราต้องออกห่างก็เพราะว่าชีวิตของคุณมีค่าเกินกว่าที่จะเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ได้เติมเต็ม เพราะทุกครั้งที่คุณเลือกอยู่กับสิ่งที่ทำให้คุณไม่มีความสุข คุณกำลังปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอสิ่งที่ดีกว่า ถ้างานไม่ตอบโจทย์ก็ลองหางานใหม่นะคะ หรือว่าอาจจะพัฒนาทักษะเพื่อสร้างโอกาสให้ตัวเอง ถ้าความสัมพันธ์มีแต่เครียด ก็ลองพูดคุยเพื่อแก้ปัญหา หรือว่าถ้าคุยไม่ได้จริงๆ การเดินออกมาอาจจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด การออกห่างจากสิ่งที่ไม่ใช่ ไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลว แต่มันคือการให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ ข้อ ยี่สิบสอง อย่ากลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่ ชีวิตคือการทดลอง ทุกสิ่งที่คุณยังไม่เคยทำ คือโอกาสที่จะค้นพบตัวเอง และก็สร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ลองทำสิ่งเล็กๆดูค่ะ ที่คุณไม่เคยทำมาก่อน อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นลองไปเที่ยวคนเดียว ลองเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือว่าลองเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันที่ทำในแต่ละวันดู ข้อ ยี่สิบสาม รักษาสุขภาพกายและใจ สุขภาพคือรากฐานของทุกสิ่ง ถ้าร่างกายและจิตใจของคุณไม่แข็งแรง คุณก็จะไม่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะถ้าร่างกายของคุณเหนื่อยล้า คุณก็จะไม่มีแรงเดินหน้าต่อ ถ้าจิตใจของคุณเครียด คุณก็จะขาดแรงบันดาลใจและก็กำลังใจในการทำสิ่งใหม่ๆ ไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าสุขภาพของคุณ จงดูแลตัวเองให้ดีก่อน แล้วคุณจะมีพลังในการสร้างชีวิตที่ต้องการ ข้อ ยี่สิบสี่ จดบันทึกความก้าวหน้า ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่คุณเห็นความก้าวหน้าของตัวเอง ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนก็ตาม การจดบันทึกช่วยให้คุณมองเห็นว่าคุณได้พัฒนาไปไกลแค่ไหน และก็ช่วยเพิ่มพลังในการเดินหน้าต่อไปได้ เหตุผลที่คุณต้องจดก็คือ มันช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของชีวิต และมันก็เป็นแรงบันดาลใจในวันที่คุณรู้สึกท้อ ความก้าวหน้าเล็กๆ คือการสร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่ จงจดมันไว้เพื่อย้ำเตือนตัวเองว่าคุณมาถูกทางแล้ว ข้อ ยี่สิบห้า ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ในชีวิตที่วุ่นวายเรามักจะลืมให้เวลากับตัวเอง การอยู่คนเดียวมันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวนะคะ แต่มันคือช่วงเวลาที่คุณได้ทบทวน และก็ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เพราะมันช่วยให้คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต มันทำให้คุณได้พักจากความวุ่นวายจากโลกภายนอก อาจจะลองปิดโทรศัพท์แล้วนั่งเงียบๆกับตัวเอง หรืออาจจะเดินเล่นในสวนคนเดียวก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นการเขียนบันทึกไดอารี่ก็ได้ค่ะ ในสิ่งที่คุณคิดและก็รู้สึก การอยู่คนเดียวไม่ใช่การหนีจากโลก แต่เป็นการกลับมาหาตัวเอง เพื่อสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ข้อ ยี่สิบหก มองหาแรงบันดาลใจ ชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากพลังในตัวคุณ แต่พลังนั้นก็ต้องการเชื้อเพลิงเพื่อให้ลุกโชนขึ้นมา และแรงบันดาลใจคือเชื้อเพลิงชั้นดี ที่จะช่วยผลักดันให้คุณอยากลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ๆ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกหมดไฟ จงหาเรื่องราวที่เติมไฟให้กับคุณ เพราะว่าแรงบันดาลใจคือสะพานที่เชื่อมคุณไปสู่เป้าหมายนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง การฟังพอดแคสต์ หรือว่า YouTube ช่องที่เราสนใจ ข้อ ยี่สิบแปด อย่ากลัวคำวิจารณ์ คำวิจารณ์มักจะทำให้หลายคนรู้สึกแย่ แต่รู้ไหมคะว่าคำวิจารณ์คือกระจกสะท้อนที่ช่วยให้คุณมองเห็นจุดที่คุณอาจจะมองข้ามไป ทำไมคำวิจารณ์ถึงมีค่า ก็เพราะว่ามันช่วยให้คุณพัฒนาและก็แก้ไขจุดอ่อนได้ มันเป็นโอกาสที่ให้คุณมองเห็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวนั่นเอง วิธีในการรับมือกับคำวิจารณ์ก็คือ ฟังอย่างตั้งใจ อย่าด่วนปฏิเสธนะคะ แยกแยะคำวิจารณ์ที่มีประโยชน์ออกจากคำพูดที่ทำร้ายคุณ จงอย่ากลัวคำวิจารณ์ เพราะว่ามันคือบันไดที่ช่วยให้คุณก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จนั่นเอง ข้อ ยี่สิบเก้า จงให้อภัยตัวเอง เรามักจะใจดีกับคนอื่น แต่กลับใจร้ายกับตัวเอง คุณเคยตำหนิตัวเองเรื่องความผิดพลาดในอดีตไหมคะ หรือว่าโทษตัวเองว่ายังทำได้ไม่ดีพอ การตำหนิตัวเองไม่ได้ช่วยอะไร สิ่งที่คุณต้องทำก็คือให้อภัยตัวเอง แล้วทำไมถึงต้องให้อภัยตัวเอง เพราะว่าไม่มีใครในโลกที่ไม่เคยทำพลาด เพราะคุณมีค่ามากกว่าความผิดพลาดแค่ครั้งเดียว ฉะนั้นจงยอมรับว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ จงบอกตัวเองว่าฉันทำดีที่สุดในตอนนั้นแล้ว มุ่งเน้นไปที่การทำสิ่งที่ดีกว่าในอนาคต จงให้อภัยตัวเอง เพราะคุณสมควรที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆ ข้อ สามสิบ ลงมือทำเดี๋ยวนี้ค่ะ ทุกสิ่งที่คุณต้องการเริ่มต้นจากการลงมือทำทันที อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะว่าไม่มีเวลาไหนที่จะเหมาะสมไปกว่าตอนนี้แล้วค่ะ เพราะเวลาที่ผ่านไปในทุกๆวัน คุณไม่มีทางได้มันกลับมา เพราะการเริ่มต้นคือสิ่งที่ยากที่สุด แต่เมื่อเริ่มต้นแล้ว คุณจะพบว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด ทุกความฝันจะไม่มีวันเป็นจริงได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ลงมือทำ อย่ารอวันพรุ่งนี้ เพราะว่าวันนี้คือวันที่ดีที่สุดที่คุณจะเริ่ม